เริ่มแล้ววันนี้กับโครงการคนละครึ่ง plus มาเช็คเงื่อนไขก่อนใช้สิทธิ์ที่คุณต้องรู้ ในส่วนของการใช้จ่ายรัฐจะช่วยสมทบให้เรามีเพดานจำกัดเพียง 200 บาทต่อวันเท่านั้น โดยที่เราจะใช้จ่าย 400 บาทต่อวันก็ได้ให้เท่ากับเงินที่รัฐสมทบให้เรา หรือจะใช้จ่ายมากกว่านั้น แต่ยังไงรัฐก็จะช่วยสมทบให้เราแค่ 200 บาทต่อวัน ใครใช้จ่ายไม่ถึง 400 บาทต่อวันก็ไม่ต้องกังวล เพราะยอดที่เหลือจะถูกทบให้ใช้ในวันถัดไป และต้องเติมเงินเข้า G-Wallet ครั้งแรก และใช้จ่ายภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนเท่านั้น ไม่งั้นสิทธิ์ของเราจะถูกยกเลิก ที่สำคัญอย่าเผลอไปสแกนจ่ายเงินผ่าน G-Wallet โดยที่ไม่กดเข้าโครงการ ไม่งั้นเงินในกระเป๋าตังค์ที่รัฐสมทบให้เราเนี่ยจะไม่ถูกใช้นะสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือใหม่ไว้ใช้จ่ายคนละครึ่ง plus แบบลื่นๆ ต้องนี่เลย vivo V50 เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษ ลดทันที 200 บาท พร้อมรับฟรีของพรีเมียมมากมาย และสิทธิ์ในการแลกซื้ออุปกรณ์เสริมราคาพิเศษเพียง 490 บาทเท่านั้น รีบมาช็อปด่วนก่อนหมดโปร เฉพาะวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นที่ aisbytwz ทุกสาขา